เป็นยังไงนะอาการอ่ะ
มันอันมันก็ปวดเอวหลายอยู่คือเก่าอยู่แต่ตรงท้องตรงที่ใต้ลิ้นปี่ตรงที่สะดือน่ะมันปวดหมุนๆคือสิบิดนั่นล่ะคุณหมอ
อืม
แล้วก็สิ
ทายปะครับ
ก็ปกติอยู่แต่หั้นปวดปวด
กินแนวผิดไหมอ่ะ
บ
หน่อ่ไม้ดองกินไหม
บ่กิน
พริกกินเม็ดหนึ่งสองเม็ดได้กินบ่
บ่
ตำบักหุ่ง
บ่ได้กินโดนแล้ว
เหล้าเบียร์เด๋
บ่กิน
ชากาแฟเด๋
บ่กิน
แต่ละวันกินข้าวอะไรบ้างอ่ะ
กินข้าวกับนึ่งปลา
นึ่งปลาแล้วจ้ำแจ่วไหม
ต้มไข่ไม่จ้ำ <laughs> อัน
ไม่จ้ำแจ่วเนาะโอเค ก็เป็นกระเพาะขึ้นนี่แหละ
คือเป็นน้ำกินยาแก้ปวดเอวบอกคุณหมอ
ใช่ยาแก้ปวดเอวทำให้กระเพาะขึ้น
โอ้ ปวด
กลุ่มเอนเซดนะทำลายเยื่อเมือกของกระเพาะนะมันทำให้กระเพาะบางเพราะฉะนั้น
โอ้มัน เมื่อคืนเนี่ยยายไม่ได้นอนเลย ตั้งแต่5 ทุ่มปวดหลาย
กระเพาะเป็นแผลถ้ากินนานๆติดกันอาจจะทะลุนะไตวายได้นะ
โอ้
เออ ยาต้มยาหม้อยาสมุนไพรยาชุดได้กินไหมยาประดงยาลูกกร
แต่ ได้กินยาพวกไอ้ริดสีดวงทวารแบบเป็นต้ม
ไม่ได้เห็นไหมครับ
โอ
นี่คือเห้ตุของการเกิด เจ็บแสบท้องแสบกระเพาะเพราะว่าหนึ่งแม่กินยาแก้ปวดพวกเอนเซดทำลายเยื่อบุกระเพาะเยื่อเมือกมันหมดไปสองยาต้มยาหม้อยาสมุนไพรยาชุดยาลูกกรทั้งหมดมันมีสเตียรอยด์สเตียรอยด์ก็ทำให้เกิดกระเพาะบาง
โอ้โอ้ อืม อืม
เกิดแผลในกระเพาะได้สูงเพราะฉะนั้นคนไหนที่แบบ อ้วกเป็นเลือดนะจะมาด้วยนี่แหละ
อืม
กินยานี่แหละสืบไปสืบมาลูกซื้อให้อยู่ตลาดลูกซื้อตามโฆษณาวิทยุลูกซื้อนั่นโน่นนี่
โอ้ จ้ะ
นะครับ งดนะ
แม่ แม่คิดว่าอันหรือมันเป็นนิ่วไตเนาะเพราะว่าอันปัสสาวะก็บ่อย
ไม่ ไม่นิ่วไตจะไม่ได้เกี่ยวกับปัสสาวะบ่อย
อืม
นิ่วไตจะแบบปวดแล้วมีเยื่อเศษนิ่วเศษปวดหลุดออกมา
อืม